สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีค่ะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษา วัดโพธิสมภร พระอารามหลวง นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีพระครูโพธิสังวร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภร พระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ประชาชนร่วมในพิธี
เพื่อบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งเป็นการเสริมสิริมงคลต่อตนเองด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆโดยจะสับเปลี่ยนจัดพิธีที่วัดโพธิสมภรและวัดมัชชิวาวาสพระอารามหลวงค่ะ